ตำรวจเมาแล้วขับรถกระบะหมุนกลางแยกชนเสาไฟจับเป่าแอลกอฮอล์พุ่ง 280 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 23:10 น.วันที่ 1 มิถุนายน 2566 สภ.เมืองตราดได้รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์ชนกันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บกลางสามแยกไฟแดงคลองใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าที่กู้ภัยตราดไปตรวจสอบทันทีมาถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์รถกระบะโตโยต้าสีเขียวเสียหลักอยู่กลางถนนสภาพประตูฝั่งซ้ายพังเสียหายทราบชื่อผู้ขับขี่ว่าพันจ่าเอกธนันศักดิ์อายุ 42 ปีเป็นทหารอยู่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ตราดสภาพมึนเมาสุราให้กินกะเมาแมวกินกะเมาหมากินกะแมวทหารกินกะแมว <laughs> สภาพมึนเมาไม่รับบาดเจ็บแต่อย่างใดใกล้กันพบรถยนต์รถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำสภาพด้านหน้าพังเสียหายเล็กน้อยทราบชื่อผู้ขับขี่ชื่อนายเอกรัตน์อายุ 39 ปีไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันดีแล้วตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบเสาสัญญาณไฟจราจรพังเสียหาย1ต้นป้ายจราจรอีก1ต้นสอบถามพันจ่าเอกนันทศักดิ์คนขับรถกระบะโตโยต้าบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากบ้านหนองบัวกำลังมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองตราดเพื่อที่จะกลับบ้านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุฝั่งด้านตนเป็นไฟเขียวตนก็พยายามเร่งเครื่องเพื่อจะข้ามไปสามแยก แต่รถมันลื่นน้ำฝนที่ขังอยู่มันเลยหมุนครับพี่น้องหมุนเคว้งเลยครับไปชนเอาเสาสัญญาณไฟแล้วถลายไปชนรถกระบะคู่กรณีเห็นบ่นั้นแล้วควบคุมตัวพันจ่าเอกธนันศักดิ์ไปวัดระดับแอลกอฮอล์ก็ผลปรากฏว่าพันจ่าเอก นันทศักดิ์มีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายสูงถึง 280 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์